สวัสดีค่ะ พบกับน้องมีนเช่นเคยนะคะ ที่ศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ by Perfect Car นะคะ วันนี้นะคะน้องมิ้นมาพร้อมกับ Q2 พันนะคะแรม4 ROM 64 นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมค่ะว่าหลังจากติดตั้งไปแล้วเนี่ยตัวของตัวกล้องเนี่ยจะชัดแล้วก็ระบบการใช้งานของสเปคอื่นๆด้วยค่ะว่าชัดขนาดไหนเดี๋ยวรับชมด้านในเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่ภายในรถแล้วนะคะ ที่ติดตัว M-Star Q2 Plus ของเรานะคะแรม4 ROM 64 นะคะทีนี้เรามาดู ตัวฟังก์ชันที่สำคัญที่สุดของ M-Star นะคะ Q2 Plus ของเราก็คือเป็นตัวกล้องนะคะ จะเป็นตัวเลนส์ SONY นะคะ ระดับความชัดเนี่ยเป็น AHD นะคะ ดังนั้นเนี่ยกลางคืนหรือกลางวันนะคะแสงแดดของแบบว่าที่มันมาจ้าเยอะๆเนี่ยมันจะคมชัดมากๆเลยนะคะ และยังมีตัวระบบ G Sensor นะคะ เวลาลูกค้าเกิดอุบัติเหตุนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันมาสะเทือนรถของเราเนี่ย มันจะล็อกให้อัตโนมัติเลยค่ะ ก็คือว่ามันจะบันทึกเลยนะคะ ว่าสถานการณ์ณตอนนั้นที่มีรถสะเทือนเนี่ยเป็นแบบไหนบ้างนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้มุมมองของเราอะดีมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังเนี่ยระดับภาพจอนะคะ AHD ชัดมากๆเลยค่ะ ตัว Q2 Plus ของเรานะคะ จะมีกล้อง 2 แบบให้ลูกค้าเลือกนะคะ อันนี้สำหรับลูกค้าคันนี้นะคะ เลือกเป็นแบบว่าติดภายในรถนะคะ ก็คือติดตรงกระจกนะคะ เห็นไหมคะ มุมมองของตัวตรงหน้ารถติดกระจกเนี่ยจะได้มุมมองกว้างมากๆเลยนะคะ ก็คือว่าเกือบสุดของตัวขอบกระจกหน้ารถเลยจะเห็นได้ความกว้างนี่จะเยอะมากๆเลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ 2 แบบนะคะ ทั้งติดตัวภายในหรือว่าจะติดตัวกระจังหน้าก็ได้นะคะ ตัวรุ่น Q2 ของเรามีเลือกกล้อง 2 แบบค่ะ ต่อมานะคะ เนื่องด้วยตัว M-Star นะคะแรม4 ROM 64 นะคะ มาพร้อมแรมที่สูงนะคะ ดังนั้นเนี่ยการประมวลผลของเขาเนี่ยจะไวมากๆเลย อันนี้เป็นตัวแรม4 ROM 64 นะคะ ดังนั้นการประมวลผลของเขาเนี่ยจะไวมากๆเลยนะคะ คือบอกว่าจิ้มมานะคะแป๊บเดียวเท่านั้น 1-2 วินะคะ มันก็จะมาให้เลยนะคะจอของเรานะคะเป็นคุณภาพนะคะ Ultra HD นะคะ ดังนั้นเนี่ยจะคมชัดมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ หรือว่าจะกอมาก็ได้เนี่ยภาพเนี่ยไม่ตกหล่นเลยนะคะ ความละเอียดของเขาเนี่ยก็ยังแบบกินขาดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะตัว M-Star Q2 Plus ของเรานะคะ จุดเด่นทั้งเรื่องกล้องนะคะ แล้วก็คุณภาพของตัวความละเอียดของจอด้วยนะคะ แล้วก็การประมวลผลของเขาเนี่ยไวมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะ เรื่องระบบเครื่องเสียงของเขานะคะ ก็อัจฉริยะเช่นกันนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากแต่งเสียงนะคะ เพียงแค่ปลายนิ้วมือเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกมุมมองของตัวระบบเสียงได้เลยค่ะ ไม่ต้องมานั่งแบบว่าเลื่อนลงเลื่อนลงตรงนี้ให้เมื่อยมือนะคะ ลูกค้าก็ปรับไปเลยตามใจชอบค่ะ อิสระมากๆเลย เห็นไหมคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ ส่วนระบบมุมมองของอื่นๆของตัว M-Star นะคะ Q2 Plus ของเราก็ยังใช้งานได้ดีนะคะ ในการแบ่ง2หน้าจอเนี่ยก็ยังชนะเลิศค่ะ แบ่งได้ดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้าอยากดู YouTube หรือว่าจะเป็น Google Map ไปด้วยก็ได้นะคะ นี่คือต่อเมื่อจะแบ่งสองหน้าจอยังไงนะคะ การประมวลผลหรือการลูกเล่นของเรานะคะ ก็ยังต่อเนื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของเรื่องอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ แล้วคุณภาพจอเนี่ยก็ยังแบบว่าดีเลยค่ะ ตัว M-Star Q2 ของเรานี่นะคะ จะมี 2 รุ่นนะคะ มี Q2 กับ Q2 Plus นะคะ ลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามก็ได้ หรือว่าจะทัก inbox มาก็ได้ว่าแตกต่างแบบไหนนะคะ สเปคของเราเนี่ยมันจะมีบอกให้เลยนะคะโทรสอบถามได้ที่ 0642352224 นะคะ หรือว่าจะทักมาใน inbox ก็ได้นะคะ ที่เพจศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ by Perfect Car นะคะ แล้วก็และมีอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ให้ลูกค้าได้รับชมแล้วก็ได้รับรีวิวของตัววิดีโอได้รุ่นต่างๆนะคะ ในช่อง YouTube นะคะ ชื่อว่า Perfect Car Audio นะคะ ลูกค้าสามารถรับชมได้หลากหลายรุ่นมากเลยนะคะ หรือว่าจะ walk in เข้ามาก็ได้นะคะ ร้านอยู่ซอยวัดลาดปลาดุกเข้ามาเพียง 4-5 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ติดกับเส้นเมนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องมิ้นต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ลูกค้าสามารถนะคะ รับชมวิดีโอในคลิปหน้าได้นะคะ ว่าน้องมิ้นเนี่ยจะเอาสินค้าตัวไหนของ M Star ของเรานะคะว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะคะ ลูกค้าอย่าลืมมาติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ